สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีคอนแทค คุณปุ๊กนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่ปุ๊กนะคะมาสัมภาษณ์ลูกค้าตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้มีลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค ตัวนี้นะคะแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปราศัยกิติศรีวรพันธ์นะคะ
ค่ะ
อายุ ห้าสิบเก้า ปีค่ะ อยู่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ค่ะ ก็เรียกสั้นๆว่าพี่ปลาแล้วกันเนาะค่ะ
ค่ะ
พี่ปลารู้จักผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค ได้ไงคะ
อ๋อ ตอนแรกนะคะก็ไม่รู้จักเพราะว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะคะทีนี้หลานสาวนะคะก็มาแนะนำน้องเพลงนะคะ
อืม อือฮึค่ะ
มาแนะนำว่าอ่าอันนี้นะเป็นสายตาเกี่ยวกับตรงนี้หรือเปล่า รู้สึกจะเป็นต้อนะ
อือฮึ
แล้วก็บอกหลานสาวนะคะว่ามีน้ำตาไหลนะคะอพอดีหลานสาวก็เลยแนะนำนะคะว่าน่าจะลองทานอันนี้ครั้งแรกจะไม่เชื่อนะคะเพราะว่าถือว่าดวงตานี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างมากนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราจะทานผลิตภัณฑ์อะไรไปเนี่ยเราจะต้องให้รู้จักสรรพคุณของมันจริงๆก่อนว่ามันเป็นอย่างไรนะคะ
อือฮึ ค่ะ
พอพิจารณาแล้วนะคะเห็นสรรพคุณของเขา
ค่ะ
ก็เลยอ่ะทดลองนะคะยอมยอมใจนะคะทดลองดูก่อนนะคะพอทดลองแล้วก็รับประทานมาเรื่อยๆก็รู้สึกดีขึ้นค่ะจากน้ำตาที่เคยไหลนะคะก็หยุดไปแล้วก็ตาพร่ามัวนะคะ
ค่ะ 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 รู้สึกดีขึ้น อือฮึ
ก็รู้สึกว่าเห็นชัดขึ้นนะคะ
อืมค่ะ
ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะ ก็รับประทานมา
อืม
จนกระทั่งทุกวันนี้ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วเราสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่กล่องที่เท่าไรคะที่รู้สึกว่า
เป็น
อาการน้ำตาหยุดไหลสายตามองชัดขึ้นค่ะ
อ๋อกล่องที่สองค่ะ
กล่องที่สองก็เห็นผลชัดเจนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นมานานนะคะ
อืมค่ะเป็นมากี่ปีคะ
มันเป็นมานาน เอ่อมากกว่าห้าปีนะคะ
มากกว่าห้าปีเป็นอาการต้อเนื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืมเป็นต้อเนื้อมากกว่าห้าปีนะคะทานเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเองคะอาการคือดีขึ้นเลยสายตามองชัดแสบเคืองหายไปไหมคะ
เอ่อดีขึ้นค่ะค่ะ หายอยู่นะคะ
หายเนาะอ๋อค่ะน้ำตาที่เคยไหลก็คือหยุดไหล
ค่ะ หยุดไหลค่ะ
อืมตอนนี้ถ้าถามความมั่นใจอะค่ะในผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทค อะค่ะพี่ปลามีความมั่นใจยังไงในผลิตภัณฑ์ตัวนี้บ้างคะ
มีความมั่นใจสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าเราทานแล้วเราเห็นผลอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ดังนั้นก็อยากให้ใครๆที่ไม่เคยรู้จักนะคะ
อือฮึ
ก็อยากให้มารู้จักแล้วก็ลองรับประทานดูนะคะ
อืมเรียกได้ว่าลองเปิดใจลองทานไม่ผิดหวังเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะรับรองได้ค่ะว่าไม่ผิดหวังค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะไม่ผิดหวังเนาะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อา แล้วถ้ามีคะแนนให้ตัว ดีคอนแทค สักสิบคะแนนน่ะค่ะพี่ปลาให้ ดีคอนแทค เท่าไรดีคะ
อ่าเอาเก้าเลยนะคะ
อ๋อค่ะมีสิบให้เก้านะคะเรียกได้ว่าคะแนนสูงมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ สิบไว้เผื่อใจท่านเผื่อใจค่ะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ค่ะ
เผื่อใจ <laughs> ค่ะ อือฮึอืมค่ะแล้วสินค้าดีๆแบบเนี้ยค่ะพี่ปลาเอ่อกล้าบอกต่อคนอื่นไหมคะ
ค่ะค่ะ กล้าค่ะกล้าบอกเพราะว่าบอกเพื่อนๆอยู่นะคะเพื่อนๆก็รับประทานนะคะ
อืม อืมค่ะ ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ดีขึ้น
ก็โอเคดีขึ้นค่ะ ผลตอบรับดีค่ะ
อืม อืมค่ะอยากให้พี่ปลาฝากกับท่านผู้ชมนิดหนึ่งอะค่ะว่าเอ่อสำหรับคนที่มีปัญหาสายตาเนาะอาฝากนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ หรือท่านผู้ฟังนะคะ ถ้าเกิดยังไม่เคยใช้นะ เปิดใจแล้วก็มาทดลองดูนะคะ
ค่ะ
แล้วจะเห็นผลค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่านะคะเป็นเสียงจากผู้ใช้จริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆเนาะมีความมั่นใจอะวันนี้ไม่เพียงแค่
ค่ะ
มาแชร์ประสบการณ์จะมาทานให้ดูเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นการยืนยันว่าทานจริงๆนี่ก็ทานอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะทานค่ะ
ค่ะเดี๋ยวแกะเดี๋ยวให้พี่ปาแกะให้ดูเลยนะคะ ก็ตัว ดีคอนแทค ตัวนี้นะคะ จะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติเลยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะมีอย.นะคะ แล้วก็ทางเราเนี่ยจะจำหน่ายมาแล้ว สิบ ปี แล้วก็การันตีจากลูกค้าทั่วประเทศให้เลยอ่ะเม็ดลักษณะเม็ดจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นเม็ดสีส้มๆนะคะ
เม็ดนี้นะคะ เอ่อเลย ค่ะ
ทานง่าย
นี่นะคะทานเลยนะคะ
ทานเข้าไปแล้วนะคะ นี่ก็เป็น ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงคำยืนยันจากผู้ใช้จริงนะคะ กินจริงเห็นผลจริงนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัว แสบเคืองคันตา น้ำตาไหลนะคะ เป็นต้อลมต้อหินต้อกระจกวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมนะคะ ก็เปิดใจลองทานเนาะให้ดีคอนแทคนะคะ
ค่ะ
ได้เข้าไปฟื้นฟูเพราะว่าตัวนี้เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กกับพี่ปลาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าว่าบุ๊กจะตามไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่จังหวัดอะไรนะคะ วันนี้ขอตัวไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ